ถ้าเรื่องมันเกิดแล้วพ่อก็ควรที่จะมารับผิดชอบ หนูก็ยังเด็กอะ พ่อรู้ไหมว่าหนูกลัวมากเลย
หนูขี่คันไหนมาครับ คันนี้มาเดี๋ยวเปิดให้พี่ดูหน่อยข้างในมีอะไร เปิดให้พี่ดูหน่อย อ้าวไปดูเด้อ
ผมบ่มีเสียง
มีอะไรครับ เขาอะไรขึ้นให้หนู เขาอะไรขึ้นเขาอะไรขึ้นรถให้หนู
กระเป๋าไหม
ไม่เขาอะไรขึ้นรถให้หนูที่ว่าหนูขับไปบ้านจันทร์อ่ะ เขานี่ขึ้นให้หนูอยู่ที่บ้านจันทร์ ยกกระเป๋านี่ขึ้นให้หนูเดี๋ยวพี่จะตรวจสอบให้หนูดูนะว่านี่คืออะไรนะครับโอเคมาพี่มาตรวจดูให้น้องหน่อย
ยางมาปิดอยู่หลังรถ
น้อง
พี่ขออนุญาตนะครับ อันนี้กระเป๋าอยู่ท้ายรถหนูนะ
มันก็เป็นของพ่อค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไง หนูก็อยากให้เขามารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ แล้วหนูก็ไม่เคยสบายใจที่รู้ว่าพ่อทำแบบนี้
หนูคิดไหมว่าพ่อจะทำกับเราอย่างนี้
ไม่คิดค่ะ หนูไว้ใจเขามากแล้วหนูก็รักเขามาก หนูเคารพเขามาก แล้วก็ หนูรักพ่ออะแต่ว่า หนูกลัวเวลาพ่อดุ แล้วเวลาพ่อพูด พ่อบอกว่าพ่อจะไม่มีเงินให้ใช้อย่างเงี้ย หนูก็อยากให้พ่อหนูรักหนูเหมือนลูกคนอื่น หนูก็พยายามทำดี เวลาพ่อให้ช่วยซื้อของซื้ออะไรหนูก็แบบพยายาม ซื้อให้สั่งให้ หนูก็ทำตามที่เขาบอกทุกอย่าง หนูไว้ใจพ่อมากเกินไป ถ้าเรื่องมันเกิดแล้วพ่อก็ควรที่จะมารับผิดชอบ หนูก็ยังเด็กอะ พ่อรู้ไหมว่าหนูกลัวมากเลย หนูพยายามไม่ร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นอะ
ล่าสุดได้คุยกับพ่อตอนไหน
เมื่อวานอะ
พ่อว่าไง
หนูไม่ได้รับสายเขา
อ่า
เพราะว่าพี่เขาเข้ามาก่อน
อืม
ก็ไม่ต้องอะไรก็อยู่นั่นแหละ ลูกก็ไปนอนเลยก็ได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวมีคนไปเอาอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็ไม่รู้อะไรเลยว่ามีใครอะไรกี่คน ไม่รู้ว่าใครมาเอาหรือใครจะมาเอาอะไรยังไงไปแบบไหน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ